ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน habitech Store นะคะ วันนี้ร้านก็มีสินค้าเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นเครื่องทำความสะอาดแปรงแต่งหน้า ชื่อว่า StylePro เป็นแบรนด์จากอังกฤษนะคะ สามารถกำจัดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ขั้นตอนนะคะ ทำความสะอาดแล้วก็ปั่นแห้งด้วย เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยนะคะ อุปกรณ์ของ StylePro นะคะ เปิดกล่องมาก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ก็คือประกอบไปด้วยหนังสือคู่มือหนึ่งเล่มนะคะ ก็จะบอกวิธีการใช้งาน เป็นภาษาอังกฤษนะคะ กับภาษาจีน ไม่มีภาษาไทย แล้วก็จะมีโถ ทำความสะอาดแปรงนะคะ เป็นโถพลาสติก แล้วก็จะไม่แตกนะคะ แล้วก็สามารถแกะอันนี้ออกมาได้เพื่อเทน้ำยาทำความสะอาดทิ้งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดค่ะ เป็นของยี่ห้อ StylePro โดยเฉพาะนะคะ เป็นน้ำยาทำความสะอาดแปรงแต่งหน้า ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวเสียบแปรงนะคะ ไว้ทำความสะอาด ก็เราก็สามารถเสียบเลือกเลือกไซส์ได้ ตามต้องการเลยนะคะ อย่างเช่นว่าแปรงตัวนี้ก็ใช้สำหรับอันนี้ค่ะ แล้วก็แกะออกมาใช้งานได้เลยค่ะ อุปกรณ์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเครื่องปั่นแปรงนะคะ พอเราเอาสองอันนี้มาเสียบด้วยกันนะคะ แล้วก็จะสามารถปั่นทำความสะอาดแปรงได้ เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดของ StylePro ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะ เทน้ำ เทน้ำยาลงไปในฝาประมาณสองฝานะคะ หนึ่ง แล้วก็ สองฝานะคะ แล้วทีนี้ เราก็จะเอียงโถเล็กน้อย ใส่แปรงเข้าไปก่อน แล้วก็จุ่มเข้าไปในน้ำยานะคะ แช่ไว้ แล้วก็ปั่นค่ะ แช่ไว้ก่อนแล้วก็ปั่น แล้วก็รอสักครู่นะคะ ให้ แห้ง นี่ค่ะ ทีนี้ก็ แปรงก็แห้งแล้วค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็หลังจากที่ได้ลองใช้เครื่องทำความสะอาดนะคะ แปรงแต่งหน้า StylePro Limited Edition นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าไม่มีแป้งติดเลย แล้วก็ขนยังนุ่มใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็เป็นความสะอาดที่ง่ายมากๆเลยค่ะ และถ้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน habitechStore นะคะ สามารถติดต่อได้ทางออนไลน์โดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ